ยาอะไรเอ่ยแก้ปวดฟันยาปวดหายตก ยาอะไรเอ่ยกินแล้วควันหนักหมด ไม่มีมีไม่มี ยาอะไรนายเท่ง ยามาง่าครับ โตก นี่ยามาง่าเปลือ แต่มึงลองหาปากรับเลยยามา เวลามันเล่นนักแปดสิบ อย่าว่าแต่ควันกว่าป้ากรามก็ชุน ฮอนอะไรเอ่ยอมแก้เจ็บคอ ฮอนรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฮอนอะไรอมแล้วปากแหกฮอนด้ารีมโตก ได้กูที่นี่ไป กูตายให้ตายอย่าผม กูตายว่า กล้วยอะไรเอ่ยอร่อยที่สุด กล้วยน้ำว้าปิด กล้วยก้อยปิด กล้วยอ้อมปิด ยอม ปิด แหมยอมกับปิดอ่ะ เอ่อปิดนี่ ไม่ตายตี เอ่อปิด ก็ยอมแล้วพี่หนุ่ยปิด ก็ยอมแล้ว เออคุณสะเทือนเรือนไทยกับน้องเจ้ารออยู่ที่หน้าประตูวิกนะครับ คุณสะเทือนเรือนไทยครับ น้องสาวรออยู่ที่หน้าประตูวิก มิสเตอร์สะเทือนเรือนไทย The sister แรงไอ้รถแรงไม่เป็น ยอมแล้วเว้ยยอมแล้ว ทวนคำถามและเฉลยคำถามถามว่ากล้วยอะไรอร่อยที่สุด คำเฉลยกล้วยสุก ผมโต๊ะละกล้วยกันไม่สุกโรร้อยพลือดิ กูตายให้ตายบนนี้ เออ ถ้าสมมติว่าเอาหัวแช่ตู้เย็นตำปลือ เปิดตู้เย็นแล้วหัวใจก็ไปแล้วปิดตู้เย็น โต๊ะ ถ้าสมมติออกควายแช่ตู้เย็นตำปลือกูเจ๋งเปิดตู้เย็นออกควายใส่ไปแล้ว แล้วปิดตู้เย็นปิด ใส่หัวออกคน กี้กิ้วอย่าผมตู้เย็นมึง เออคุณจะเตือนเรื่องต้อยไม่ต้องแล่งเรื่องอื่นนะ เหตุผมเปเลยจะมีแรงเรื่องอื่น
น้องรออยู่แก่หน้าตู้กับ
ถ้าเอาคุณจะเตือนแจอ๋อพอแล้วกู ไอ้หนุ่ยป้าแจตู้เย็นเดี๋ยวแล้ว ถ้าควายแจตู้เย็นทำปลื้อ เปิดควายแล้วเออพอนกู
เปิดตู้เย็นเอาหัวออกแล้วควายใส่เข้าไป
โต ถ้าสมมติว่า เอามาแจตู้เย็นเปิดตู้เย็นแล้วควายออกแล้วมาใจก็ไป แต่ปิดตู้เย็นโต ถ้าสมมติว่า กระต่ายเออเต่าเล่นแกล้งกับมาก็หนา มาปิด แล้วไรเต่า แต่เต่าไอ้หนามาปลื้อแล้วมาไอ้หนาปลื้ออย่างโยในตู้เย็นมึงไม่ออกตีอ๋อเออจริง